นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อโคมไฟ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าโคมไฟของเพื่อนๆเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นหลอดไฟเนี่ยมันโผล่ออกมา เพราะว่าตัวเบ้าหรือว่าตัวโคมนั้นเล็กเกินไปทำให้แสงที่มาจากหลอดไฟเนี่ยมันแทงเข้ามาที่ดวงตาของเราโดยตรง อาการคล้ายๆกับเหมือนเราเอาไฟฉายส่องหน้าตัวเองอะอะไรประมาณนั้นเลย แล้วมันก็จะมีปัญหามากกับเพื่อนๆที่ใช้โคมไฟสำหรับตั้งโต๊ะทำงาน นั่งอ่านหนังสือ แล้วมันอยู่ในระยะที่ใกล้กับดวงตาของเรานะครับ ทีนี้วิธีแก้ก็มีหลายวิธีนะครับ ที่ผมแนะนำก็จะมี1เลยก็คือนำโคมไฟเนี่ยขยับให้พ้นในระยะที่สายตาเรามองเห็นเนาะ เช่นเอาไว้แบบเหนือศีรษะแหงนขึ้นไปบนเพดาน หรือจะเอาไว้ด้านหลังก็ได้ แล้วก็อย่างที่2นะครับอันนี้สำคัญมากเลย ครั้งหน้าเวลาที่เพื่อนๆจะซื้อโคมไฟเนาะ ลองดูสิ่งนี้เลยสำคัญก็คือว่าตัวเบ้าเนี่ยหรือว่าตัวโคมเนี่ยมันใหญ่เพียงพอที่จะครอบตัวหลอดไฟทั้งหมดไหม แล้วก็วิธีนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้กับทั้งโคมไฟตั้งโต๊ะทำงาน โคมไฟลอย โคมไฟเพดาน ไฟติดหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ยังได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือสิ่งที่อยากรู้ก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ แทนฝันเราจะเอาคลิปเกี่ยวกับของใช้ในบ้านแบบนี้ ทริคดีๆแบบนี้เอามาอีกเรื่อยๆ ก็กดติดตามแทนฝันกันไว้ด้วยนะครับ